แม่ นี่วาดเมียฉัน ผู้หญิงที่ฉันเคยเล่าให้แม่ฟังอ่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะแม่ สวยอย่างที่ฉันเล่าให้ฟังไหม
สวัสดีจ้ะแม่
สวยแต่รูปจูบไม่หอมมาสิ เฮ้มันเหม็นอะไรมาแต่ไกลนะ ที่แท้ก็เหม็นเมียกะหรี่ของแกนี่เอง
แล้วแบบเนี้ย ยังจะเหลือเกียรติอีกหรือจ๊ะ
หยุดนะ จะมาขายตัวอะไรกันที่นี่ นี่มันบ้านนะไม่ใช่ซ่อง
เห็นที จะมีแค่ที่เดียวเท่านั้นแล้ว ที่เราสองคนอ่ะ จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ถึงสักที ถึงแล้วนะวาด นี่บ้านพี่เอง มันอาจจะคับแคบไปหน่อย พี่ว่าวาดอ่ะ น่าจะอยู่ได้นะ
ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้จ้ะพี่ ขอแค่ว่ามีพี่ดำอยู่ด้วยอ่ะ แค่เนี้ยวาดก็มีความสุขแล้วจ้ะ
ไปงั้นเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปไหว้แม่กัน
จ้ะ
ตามพี่มาไปแม่ แม่อยู่ไหมจ๊ะแม่ แม่ แม่
อะไรของเองเอะอะโวยวาย
แม่ นี่วาดเมียฉัน ผู้หญิงที่ฉันเคยเล่าให้แม่ฟังอ่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะแม่ สวยอย่างที่ฉันเล่าให้ฟังไหม
สวัสดีจ้ะแม่
สวยแต่รูปจูบไม่หอมมาสิ เอ๊ะมันเหม็นอะไรมาแต่ไกลนะ ที่แท้ก็เหม็นเมียกะหรี่ของแกนี่เอง
แม่ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นกับวาดล่ะ ฮะ
พี่ดำไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อย่าเถียงแม่เขาเลย
ข้าบอกกับเองแล้วว่าให้หาผู้หญิงดีๆมาทำเมียแต่แกก็ไปหาผู้หญิงขายตัวมาพาเข้ามาอยู่ในบ้านน่ะเป็นเสนียดจังไรข้ารับไม่ได้
แม่ นั่นมันแต่ก่อนนะ ตอนเนี้ยวาดเขาเลิกทำอาชีพนั้นแล้ว แม่จะไม่ให้โอกาสวาดเลยเหรอ
เชอะ ฉันไม่สนแกจะพาเมียกะหรี่ของแกเข้ามาอยู่ในบ้านก็เรื่องของแกแต่อย่ามายุ่งกับฉันก็แล้วกัน ฉันน่ะเหม็น เมียกะหรี่ของแก ฉันไปดีกว่าเหม็นเว้ยเหม็น
วาด พี่ขอโทษแทนแม่ด้วยนะ
จ้ะพี่ดำไม่เป็นไรหรอกจ้ะ วาดเข้าใจ
ไอ้ดำ ดำเว้ยไปเที่ยวกัน ดำ
พี่ดำไม่อยู่หรอกจ้ะ
เอาน้องวาด ทำไมมาอยู่บ้านดำได้ล่ะ อย่าบอกนะว่า เมื่อคืนไอ้ดำมันออฟมาใช่ไหม
เปล่าหรอกจ้ะ ฉันตกลงเป็นเมียพี่ดำแล้วแล้วพี่ดำก็พาฉันมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
เป็นเมียไอ้ดำ โห และแบบเนี้ย ถ้าพี่อยากจะไปเที่ยวพี่ไปขึ้นกับใครนะจ๊ะ หรือว่าถ้าพี่อยากเที่ยว พี่ก็มาหาหนูที่นี่ได้เลย
ขอโทษนะจ๊ะพี่ฉันเลิกอาชีพนั้นไปนานแล้ว พี่พูดอะไรให้เกียรติฉันหน่อยนะ
แหม ให้เกียรติเหรอ จำไม่ได้หรือจ๊ะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผู้ชายยัดเงินให้เธอ ก็สามารถทำอะไรก็ได้ และแบบเนี้ย ยังจะเหลือเกียรติอีกหรือจ๊ะ
หยุดนะ จะมาขายตัวอะไรกันที่นี่ นี่มันบ้านนะไม่ใช่ซ่อง
เออ พี่เจิดเขามาหาพี่ดำมาจ้ะฉันก็แค่บอกว่าพี่ดำไม่อยู่ก็แค่นั้นเองอะ
ใช่จ้ะแม่แดงฉันแค่มาหาไอ้ดำมัน แต่ก็ไม่คิดนะว่าจะมาเจอน้องวาด โสเภณีตัวท็อปอยู่ที่บ้าน <laughs> ผมเนี่ย อิจฉาแม่แดงจังเลย ที่มีคุณโสตัวท็อปที่เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆกัดมันทั้งอำเภอเนี้ย อืม งั้นฉันขอตัวก่อนดีกว่าจ้ะแม่สวัสดีจ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ
ฉันรับไม่ได้ ขายขี้หน้าจริงๆเลยทุย
วาด นั่งเหม่ออะไรวะฮะคิดอะไรอยู่
เปล่าจ้ะ ฉันก็แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ
พี่รู้นะว่าวาดอ่ะ ไม่อยากอยู่ที่นี่ ไว้ให้พี่อ่ะเก็บเงินไว้สักก้อนนะ พี่จะพาวาดอ่ะ ไปหาเช่าห้องอยู่ที่อื่นกัน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ ว่าสงสารพี่อ่ะ พี่รายจ่ายเยอะอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราออกไปหาเช่าห้องข้างนอกอ่ะรายจ่ายมันจะเพิ่มเยอะขึ้นมากเลยนะ ว่าสงสารพี่อะจ้ะ
แต่พี่อะสงสารวาดมากกว่านะ ที่ต้องโดนแม่พี่อะโขกสับอยู่แบบเนี้ยทุกวันเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ วาดทนได้ ว่าจะพิสูจน์ให้แม่พี่เห็นเองว่าวาดเองก็มีคุณค่า วาดไม่ใช่คนเดิมอย่างที่แม่พี่เข้าใจนะจ๊ะ
พี่ดีใจมากวาด
ไอ้หมาน
ว่า
เอ็งรู้ป่าวว่าไอ้ดำมีเมียแล้วนะเว้ย
ไอ้ดำเนี่ยนะคนอย่างไอ้ดำเนี่ยนะจะมีผู้หญิงมาสนใจ
เออดีวะ
ใครกันวะ
รู้ไหม ว่าเมียของมันเนี่ยเอ็งกับข้าเนี่ยรู้จักกันดีเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวงงงง
ใครกันวะ เมียไอ้ดำเนี่ย
อ่ะ กูใบ้ให้นิดนึง เอ็งกับข้าเนี่ย เคยนอนกับมันมาแล้วด้วย
เฮ้ยจริงดิ
เออดิ
ใครวะ
นางวาดไง กะหรี่ในซ่องอะ
เอ้านางวาดเนี่ยนะเป็นเมียดำ
เออ
และเอ็งกับข้าพอเวลาไปเที่ยวครั้งหน้านี่จะขึ้นใครวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
นางปานว่าเนี่ยมันลีลาเด็ดซะด้วย แม่ พูดแล้วขึ้นเลยว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เออ
ข่าวขึ้นเหมือนกันวะ
เออ
เฮ้ยเอางี้
ว่า
ไปที่บ้านไอ้ดำกันไหม
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ
ดีดิ เออไปลูก
เออไปไปไปเขาไปวะ
โอ้ย ไปนอนไป
จัว
อ้าวพวกพี่มาหาพี่ดำเหรอจ๊ะพี่ดำไม่อยู่นะจ๊ะ ออกไปขับสามล้อตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
อืม อ๋อจ้า แล้ว แล้วแม่แดงอยู่ไหม
แม่ก็ไม่อยู่จ้ะแม่ออกไปหาหมอ
อื
เฮ้ยดีเลยก็แสดงว่าน้องวาดอยู่คนเดียวละสิจ๊ะ
ม
ใช่แล้วพวกพี่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พอดีว่าพวกพี่อยากจะมารำลึกความหลังกับน้องวาดนิดนึง
พวกพี่หมายความว่ายังไงอะ รำลึกความหลังอะไรกัน
แหมอย่าทำเป็น innocent ไปเลยใครๆเขาก็รู้ว่าว่าน้องวาดอะชั้นครู
อื
แต่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ม
ยังพอรับงานกับพวกพี่อีกสักรอบได้ไหม
ไม่อะจ้ะฉันไม่รับงานแบบนั้นแล้ว
เอาเถอะนะ นี่ไอ้ดำมันแค่ขับสามล้อ เงินมันจะมีพอเลี้ยงเธอเหรอ ถ้าเองอ่ะไม่หาลำไพ่พิเศษหารายได้เสริมมีหวัง ได้กินข้าวคลุกน้ำปลาแน่ๆเอาเถอะนะ
พวกพี่กลับไปเถอะจ้า
มารับงานกับพี่อีกครั้งนะ
ฉันไม่ทำงานแบบนั้นแล้วพวกพี่
พี่ไม่บอกไอ้ดำหรอกจ้ามา
ปล่อยฉัน
มานะนะ
พวกพี่อย่าดูถูกฉันเลยฉันไม่ทำแบบ
ไป
หยุดนะพวกแกทำอะไรกัน
นั้นแล้ว แม่จ๋าแม่ช่วยฉันด้วยพวกเนี้ยมันจะข่มขืนฉันนะแม่
เออนางวาด พวกฉันไม่ได้จะข่มขืนนะคืองี้จ้ะแม่แดง นางวาดตกลงขายตัวให้ฉันนะจ๊ะ
เห็นไหมแกก็ไม่เคยลืมกับเพื่อนของแกเลยแกรีบเก็บข้าวของออกจากบ้านข้าไปเลยนะไปเดี๋ยวนี้
แม่จ๋าฉันไม่ได้ทำนะพวกเนี้ยมันใส่ร้ายฉันแม่
แกอย่ามาแก้ตัวเลย ไอ้สองคนจะลากมันไปไหนก็เอาไปเลยฉันเกลียดขี้หน้ามันเต็มทนแล้วไป
ได้เลยจ้ะแม่
อย่านะแม่ฉันไม่ได้ทำ
เลย
นี่นางวาดอย่าขัดขืนไม่หน่อยเลยนะเองกับข้าก็ได้กันมาเป็นสิบครั้งแล้วอีกครั้งนึงจะเป็นอะไรไปไป เดี๋ยวข้าพาไปขึ้นสวรรค์
ปล่อยฉันฉันไม่ได้ทำนะแม่ช่วยฉันด้วยปล่อย
เราไปมีความสุขกันดีกว่า
เฮ้ยปล่อยเมียข้านะเว้ยพวกเองจะทำอะไรวะ ไอ้ดำ
ไอ้ดำ
พี่ดำช่วยฉันด้วยจ้า
พวกเองจะทำอะไรเมียข้าวะ
พวกข้าจะไปทำอะไรเมียเองแม่เองนี่ที่ให้ข้าพานางวาดออกไป
แม่ จริงเหรอแม่ทำอย่างนั้นได้ไงฮะ
อ้าว ก็เมียแกขายตัวให้ไอ้สองคนนี้แล้วไงข้าก็ได้บอกให้มันไปขายจริงที่อื่น
พี่ดำมันไม่จริงนะจ๊ะ พวกเขาใส่ร้ายฉัน
ไม่เป็นไรว่า พี่เชื่อเอง ในเมื่อบ้านเนี้ยไม่มีใครต้องการเราสองคน งั้น เราไปอยู่ที่อื่นก็ได้วาด ไป
ไปเลยมึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปกันเลยไปไปเสวยสุขกันให้สบายไปเลยมึงไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกนะไปเลย
จ้าพี่
ไอ้พวกไม่รักดีไปขายกันที่อื่นไป <laughs>
พี่ดำจ๊ะ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีจ๊ะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า โลกที่มันกว้างใหญ่ใบเนี้ย แต่ทำไมมันถึงได้คับแคบกับพี่เหลือเกิน
เป็นเพราะฉันแท้ๆเลยอะที่มีอดีตที่ไม่ดีอะ ทำให้คนในสังคมเขารังเกียจ แล้วต้องทำให้พี่โดนเขาดูถูกเหยียบหยามไปด้วยอะ ฉันขอโทษนะพี่
มันไม่ใช่เพราะวาดหรอก มันเป็นเพราะคนพวกนั้นอะ ที่ไม่ให้โอกาสเราเท่านั้นแหละ
นั่นน่ะสิ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะ แต่คนส่วนมากอะเขาจะจำภาพลักษณ์ของเราในอดีตนะพี่เนาะ
ไม่เป็นไรนะวาด ถ้าโลกใบนี้ ไม่มีใครเข้าใจเราสองคน แค่เราสองคน เข้าใจกันก็พอแล้ว เห็นที จะมีแค่ที่เดียวเท่านั้นแล้ว ที่เราสองคนอ่ะ จะอยู่ด้วยกันตลอดไป และจะไม่มีใครมาดูถูกเหยียดหยามเราได้ตลอดกาล
จ้ะพี่ ว่ารักพี่นะ
พี่ก็รักวาดเหมือนกัน
ป้าแดง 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 เอ้า
เฮ้ยอะไร
โห
เอ็งเป็นอะไรเจ็ดวิ่งหอบมาเงี้ยมีอะไรล่ะ อะไร
แม่แดง
เอาว่าไงว่าไง
คือ ไอ้ดำกับนางวาดมันกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ฮะเอ็งว่าไงนะไอ้ดำมือว่ามันกระโดดน้ำตาย
ใช่ดิแม่แดง คือกู้ภัยเนี่ยเก็บกระเป๋าไอ้ดำมาได้แต่ตอนนี้ยังไม่เจอร่างไอ้ดำกับนางวาดเลย
ดำดำทำไมแกคิดสั้นแบบนี้ทำไมแกฆ่าตัวตายแล้วแม่จะอยู่กับใครแม่มีเจ้าคนเดียวนะดำ ทำไมแกคิดสั้น แม่ก็มีเจ้าคนเดียวนะดำแม่จะอยู่กับใคร โอ้ย โอ้ย ปวดแข้งปวดขาไปหมดแล้ว หูตาก็ฝ้าฟาง มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลย โอ้ยจะอยู่ได้นานสักกี่ปีนะ อยู่ตัวคนเดียวลูกหลานก็ไม่มีจะดูแล ใครอะ มาหาใคร
ฉันเองจ้ะแม่
ฮะ ดำเหรอลูกดำว่าไหนเขาว่าแกกระโดดน้ำตายไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าเป็นวิญญาณแกจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย
แหมวิญญาณที่ไหนกันล่ะแม่นี่ฉันเองดำฉันยังไม่ตายจ้ะแม่ไม่เชื่อแม่จับแขนดูได้
จริงๆด้วยดำนั่นก็วาดนี่เออเฮ้ย เฮ้ย
ตอนแรกอ่ะฉันกับวาดอ่ะตัดสินใจแล้วว่าจะฆ่าตัวตายแล้วก็โยนกระเป๋าลงไปแล้วแต่วาดอ่ะห้ามเอาไว้แล้ววาดอ่ะก็บอกให้ฉันอ่ะไปอยู่ที่อื่นก่อน รอให้อะไรมันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาฉันสองคนอ่ะก็เลยไม่คิดฆ่าตัวตายจ้ะ
โอ้ แม่ขอโทษนะที่แม่กีดกันความรักของเองต่อไปเนี้ยก็ให้แกรักกันแล้วก็มาอยู่กับแม่นะแม่ไม่มีใครแล้วอยู่ตัวคนเดียวแก่แล้วหูตาก็ไม่ค่อยจะดีนะลูกนะมาอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับแม่
ไม่เป็นไรลูกตอนนี้แม่ก็แก่แล้วหูตาก็ไม่ค่อยจะดี ไม่รู้จะอยู่ไปได้นานอีกสักแค่ไหน เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกฉันดูแลแม่เองจ้ะ
ดีลูกดีลูกดีนะเออดีลูก
มันหน้าอย่างเองเนี่ยนะเป็นทนายความมึงอย่ามาโกหกกูเลยกูไม่เชื่อมึงหรอกกูไม่ใช่คนโง่นะโว้ย กูนึกว่ามึงอะ แต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ย เป็นอีตัวเหมือนแม่มึงไง
นี่หนูจบมาได้เพราะเงินขายตัวของแม่เหรอคะ ถ้าหนูรู้ว่าแม่เอาเงินก้อนนั้นมาส่งให้หนูเรียน หนูเลือกที่จะไม่เรียนดีกว่าค่ะแม่
หนูจะให้แม่ทำยังไง ถึงจะลืมอดีตของแม่ได้
ทำไมหนูต้องเกิดเป็นลูกแม่ ทำไมหนูไม่เกิดเป็นลูกคนดีๆ ที่เขาไม่ได้ทำอาชีพขายตัวแบบแม่
เฮ้ยอีปู อีปูลูกอียาที่ไปทำงานที่กรุงเทพใช่เปล่าวะ
ใช่จ้ะ ป้าเป็นใครเหรอคะทำไมถึงรู้จักหนู
แหม ทำจำกูไม่ได้กูน่ะเห็นมึงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย กูอะป้าอ้วนไง
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ป้าอ้วนขี้เมาที่อยู่ข้างบ้าน หนูจำได้แล้วค่ะ
ใครขี้เมานี่เอ็มพูดดีๆนะโว้ย นี่เอ็งจะแต่งตัวต้องสวยอย่างนี้เลยวะ ไปทำงานกรุงเทพเหรอ แต่ว่าเองอะมีสักร้อยไหมขอร้อยหนึ่ง
จ้า เอาจริงเหรอป้า
เออเอาจริงกูไม่ได้พูดเล่น
ยี่สิบได้ไหม
อืม โอ้ร้อยให้กูยี่สิบ
เอาไปเถอะนา
เออ
ตังค์มันหายากอะป้า
เออเอาก็ได้ว่ะขอบใจเองนะว่าแต่ว่าเองอะ ไปทำงานกรุงเทพเองไปทำอะไรวะ เองอย่าบอกข้านะว่าเองอะไปขายตัวเหมือนแม่เอง
เปล่าจ้ะ หนูไปทำงานเป็นทนายความ
อุ๊ย น้ำหน้าอย่างเองเนี่ยนะเป็นทนายความนี่มึงอย่ามาโกหกกูเลยกูไม่เชื่อมึงหรอก กูนึกว่ามึงอะ ไปเป็นอย่างว่าเหมือนแม่มึงไงอุ๊ยไปดีกว่าไม่อยากคุย ไปขายตัวก็เป็นทนายกว่า
แม่คะ
ปู ปูกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูกทำไมไม่บอกแม่ล่ะแม่จะได้ออกไปรับ
ก็มาวันนี้แหละค่ะแม่
เอ้า แล้วทำไม ลูกดูหน้าเศร้าๆจังเลยไม่ดีใจเหรอที่ได้กลับบ้าน
ก่อนเข้าบ้านหนูเจอป้าข้างบ้านเราด้วยค่ะแม่
ป้าข้างบ้าน ป้าอ้วนน่ะเหรอเขาว่าอะไรหนูวะลูก
ป้าแกว่าหนูไปทำงานที่กรุงเทพไปขายตัวเหมือนแม่ หนูอายมากเลยนะคะ หนูบอกแกว่าหนูไปทำงาน แต่แกก็ไม่เชื่อเลย
ไม่ต้องคิดมากหรอกนะลูก ป้าแกก็ปากเสียอย่างนี้แหละ
แม่คะ หนูอายเขานะคะ ที่หนูตั้งใจเรียนสูงๆ เพราะไม่อยากให้ใครมาดูถูกหนู แต่ก็ยังมีคนมาว่าหนู เป็นลูกคนขายตัว แม่คิดว่าหนูมีความสุขเหรอคะ
แม่ขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนู ขอเข้าห้องก่อนแล้วกันนะคะ ปวดหัว
จ้ะ
กินน้ำประจำเลยแม่
อียาอีปู มึงอะแต่งตัวแพ็กเกจคู่สวยทั้งคู่เลยว่ะมึงอย่าบอกกูนะว่ามึงก็ จะออกไปรับงานเนี่ย
นี่ป้า รับงานอะไร พูดงี้หมายความว่าไง
แหมอียาก็ไม่มีอะไรหรอกกูเห็นมึงกับลูกอะแต่งตัวสวยกูก็นึกว่ามึงอะจะออกไปรับงานอย่างว่าอีกเนี่ยไม่เห็นจะเป็นไรเลยมึงเคยทำมึงก็ทำไปสิมึงจะต้องมาอายเลยครับตอนนี้
นี่ ป้าทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยฮะทำไมต้องเอาอดีตฉันมาพูด เรื่องพวกนั้นมันผ่านมาตั้งนานแล้ว และอีกอย่างนะฉันก็ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วด้วย
ทำไมกูจะพูดไม่ได้กูมีปากกูก็พูดสิอะทำไมกูถามมึงดีๆแล้วทำไมมึงต้องมาด่ากูด้วยวะอะ อืม
กลับบ้านเถอะแม่
ปากเสีย ปูหนูเป็นอะไรไหมลูก
ทำไมอดีตของแม่ต้องคอยทำร้ายหนูด้วย ทั้งๆที่หนูไม่ได้เป็นเหมือนแม่เลย
แม่ขอโทษนะลูก ที่อดีตของแม่เนี่ยมันทำร้ายชีวิตลูก ถ้ากลับไปแก้ไขได้ แม่จะไม่ทำอาชีพนั้นเลย
แล้วทำไมแม่ต้องทำอาชีพแบบนั้น
แม่ไม่มีทางเลือกจริงๆลูก ตอนนั้นเนี่ยแม่คิดอยู่อย่างเดียวเลย ว่าทำยังไงก็ได้ให้มีเงินเยอะๆ เก็บไว้ส่งให้หนูเรียน เพื่อที่หนูเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่ไงลูก
นี่หนูจบมาได้เพราะเงินขายตัวของแม่เหรอคะ ถ้าหนูรู้ว่าแม่เอาเงินก้อนนั้นมาส่งให้หนูเรียน หนูเลือกที่จะไม่เรียนดีกว่าค่ะแม่
ปูแม่ขอโทษนะลูก
หนูปวดหัวค่ะแม่ หนูขออยู่คนเดียวได้ไหมคะ
ปูปูปูจะไปไหนอะลูก
หนูจะไปอยู่กรุงเทพค่ะแม่ แล้วหนูจะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก หนูเกลียดอดีตของแม่ ที่มันคอยทำร้ายหนู
ปู แล้วหนูจะต้องให้แม่ทำยังไงอะฮะหนูถึงจะลืมอดีตของแม่ได้
ทำไมหนูต้องเกิดเป็นลูกแม่ ทำไมหนูไม่เกิดเป็นลูกคนดีๆ ที่เขาไม่ได้ทำอาชีพขายตัวแบบแม่ หนูไปแล้วกันค่ะแม่ ยังไงแม่ก็ดูแลตัวเองแล้วกัน
ปูปูอย่าทิ้งแม่นะปู
ปล่อยหนูค่ะแม่
ปูอย่าทิ้งแม่เลยนะลูกนะ
แม่
ปู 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 ปู
เอานางปูเอ็งจะไปไหนเหรอ
หนูจะกลับไปอยู่กรุงเทพ และจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
มึงจะไปอยู่กรุงเทพแล้วมึงจะไม่กลับมาที่นี่แน่อีโป มึงเกลียดที่นี่หรือว่ามึงเกลียดอดีตของแม่มึงที่เป็นอีตัว
ใช่ป้า หนูไม่ชอบอดีตของแม่ มันทำให้หนูดูแย่
นี่อีปู กูจะบอกอะไรอย่างนะ ถึงกูอ่ะจะเป็นคนขี้เหล้าเมายาปากหมาอย่างเงี้ยแต่กูก็ไม่เคยเนรคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมา มึงเนี่ยโตมาขนาดเนี้ยก็เพราะใครก็เพราะแม่ของมึงมึงต้องห่วงใยความรู้สึกของแม่มึงมึงไม่ใช่ห่วงห่วงใยแต่ความรู้สึกของมึง แหมกว่ามันจะเก็บเงินส่งเสียให้มึงเรียนสูงๆได้มึงคิดสิว่ามันจะทนทุกข์ทรมานขนาดไหนต้องไปหลับนอนกับผู้ชายมากหน้าหลายตาขนาดไหนมึงคิดถึงมันบ้างไหม อีนี่
แล้วทำไมแม่ต้องทำอาชีพแบบนี้ด้วย
เออ ก็คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ถ้ามันเลือกได้มันจะทำเหรอฮะก็เหมือนมึงอะเลือกได้ไหมก็เลือกไม่ได้แล้วทำไมแม่ตัวเองมึงยังจะดูถูกแม่มึงอีกเหรอมึงกลับไปหาแม่มึงซะนะไปขอโทษมันก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายมึงเชื่อกูเด้เอ้ยไปขอโทษแม่มึง แหมแต่งตัวสวยหน่อยได้ดีหน่อยลืมตัวคิดจะทิ้งแม่ตัวเองทุย ลูกอัปรีลูกเนรคุณ
แม่จ๋า แม่ หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรลูก แค่หนูกลับมาอยู่กับแม่แม่ก็ดีใจแล้ว
หนูจะไม่ไปไหนแล้วแม่ หนูสัญญา หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูมากลูก หนูจะทิ้งแม่ไปนะลูกนะ